มีตัวแล้วครับ เน้นๆครับ
อยากยังกินกัน หมาตี้
Strong fish ออกฤทธิ์แล้วครับ เอาสาวขึ้นมาครับ
โอ้ย
สาวขึ้นมายกขึ้นมาครับยกขึ้นมายกมาเรื่อยๆยกยกยกอีกยกโอ้โหเต็มปากครับผม
โอ้ย โอ้ยเต็มปากเต็มคำ
เต็มปากครับ
โอ้โห
อยู่ครับงานนี้เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับ ครับ นี่ครับ ลอกอะไรนะครับ มีแต่ปากกาเมจิกครับ นี่ครับ คัน UFO ครับมือใหม่ครับมือใหม่ ไซส์ประมาณ เกือบโลครับ